สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ครับ
ลาวพัฒนาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ลาวพัฒนา
แปลกตาบ่ค่ะอยู่ไสนี่
ครับ
<laughs> อยู่ไสเถาะ
เพิ่นว่าน้องซิมครับผมน้องซิมอุดรนี่แหละครับ
อยู่อุดรมื้อนี้มาอุดรเด้อค่ะท่านผู้ชมมาธุระค่ะ
ครับ
มาแต่เช้าๆพุ่นค่ะ
ครับผม
กะได้มาแล้วเด้อค่ะเลขลาวพัฒนาของพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับ
ครับ
ค่ะ โอ้พี่สาวเกาหลีนี่ เดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
งวดว่าหันเพิ่นก็กอดกัน
แม่นนี่ครับผมงวดว่าหัน
ค่ะ เนาะ
ครับ
โอ้เต็มเต็มเลยค่ะ
กอดกันครับผม 87เพื่อนให้ตัวหน้าเป็น8พร้อมนะ87
ค่ะ
<laughs> มันก็จะจับคู่มันไปเล้ยครับผม
โอ งวดนั้นก็กอดกัน6556ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ ผู้ใหญ่ลึกลับว่างหันหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าสองท่านนี้นี่ มานำกันสองรองสองรองเด้
แม่นครับผมก็ติดไว้
บางทีผู้ใหญ่เพิ่นกะ หลุด เนาะ
ครับ
ค่ะ
พี่สาวเกาหลีเขาครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของ ผู้ใหญ่ลึกลับกับพี่สาวเกาหลีน้ำเชียกับเก่ามาเชียกะขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชม เฒ่าเบิ่ง หางนกยูงบ่ต้นบักหางนกยูงมาแล้ว
ว้า งามครับเนาะ
เนาะจักหน่อยก็สิตบประท้ายบ่ฮะถ้าเป็นบ้านเฮาค่ะหางนกยูงออก
ครับ
อันน้ำเชี่ยเอิ้นต้นบักหางนกยูงเด้อค่ะท่านผู้ชมหม่องอื่นเพิ่นสิเอิ้นว่าจังไดน้อค่ะ
เออคือกันแหละ
เนาะ
ครับ
งามเด้อค่ะท่านผู้ชม อุดร นี่เป็นสวนหย่อมเนาะ
ครับ
ค่ะหม่องนี้ก็เป็นสา
น้องซิมเพิ่น
บ่แม่นน้องประจักษ์เนาะ
บ่น้องซิม
ค่ะ ป้าเฒ่าหม่องนี้น้ำลงไปนี่คันมานี่ก็สิเลิกคักอยู่ดีนี่เบิ่งเนี่ย
เนี่ยนี่เป็นห้อยเสาน้ำ
พูดน่ะ
บก
เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะบาดนี้
งวดวันที่14ครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา
ค่ะ
จัด
พี่สาวเกาหลีได้4กับ5เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอื้อยเพิ่นบอกว่าน้ำเชี่ย ลง4 4 5 5 4 5กอดกันมา ให้พี่น้องเนี่ยเก่ามาเชียก็เขียนลงให้เด้อค่ะ
ครับผม ครับ
สำหรับผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นให้0414243405152535บอกว่าบ่ต้องจับหลายหวดนี่
ครับ
ทื่นเลยเพิ่นว่าบ่เฒ่าเพิ่นว่า
แม่นครับผม
ค่ะ โอ้
เล
เข้าดีอยู่เด้
ขบ่หลายหางครับผม
เนาะ
จัดหมดเลยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับพิจารณาเบิ่งไปนำกัน
ให้ตัวละซี่เนาะเฒ่าเนาะ
ครับ ตัวละสี่คู่
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นเดินดีเนาะ
ครับ
ค่ะ แฟนคลับเพิ่นก็มักค่ะเลขลาว ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอ เอ้าพอเพิ่นเน้นหลักใดนี่
โอ้เน้นรัดศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
หันได้ยินพอเพิ่นบอกอยู่ดิ
เดี๋ ยวก็มาเชียร์สิขีดเส้นใต้ให้เด้อครับผม
ค่ะ
บ่ยากครับผม
พอเพิ่นเน้นศูนย์นะค่ะท่านผู้ชม0405ค่ะ
ครับ ครับผมเน้นรักศูนย์
0405เดี๋ยวพี่น้องถามว่ามื้อนี้เพิ่นคือบ่เน้น
เดี๋ยวขีดเส้นแดงให้เด้อครับผมเดี๋ยวจะขีดเส้นให้
ค่ะ 0405แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอ โอ้ มาทางนี้บ่ค่อย รถหลายปานใดเนาะแต่ว่าก็มีหลายอยู่
ทางตลาดหนองบัว
แต่ว่าแฟนคลับอยู่ในเมืองก็หลายอยู่ดิ
ครับผม
ที่เพิ่นโทรหาเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> แฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะอยู่ในเมืองอุดรค่ะ
ครับ
หลายท่านอยู่เพิ่นโทรหาแม่ FC ค่ะ
เลข ง่ายไก่เขามาแล้วครับผม
ค่ะ
ครับก็ติดไว้ครับผมถึงน้ำเชียเก่ามาเชีย
อย่าเผลออย่าผลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่ายืนอยู่นี่ก็พ่ออยู่อยู่ดอกบ่ฮ้อนปานใด
แม่นห่มใหม่เย็น
มันเฮาอยู่ห่มใหม่เนาะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาว่ามันอีหยังโอ้ ว่ามันตัวหยัง <laughs> ใช่ล่ะเอามาอีกเถอะ
เอา เสียงปลาบ่
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
สัตว์บ่ครับผม
ชัดค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ
0405ครับผมตัวเน้น
ค่ะ
กันเบิ่น4455 45ครับผมกันกอดข้อมานำกันอีก
ค่ะ
วันพุธอาจจะมีสิทธิ์เบิ่นได้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ
พอบางพี่เพิ่นก็ ให้เบิ่น44ให้กันครับผมเพราะว่าเลข4มันชนกันหลายสำนักเพิ่นว่าโอ้หลายสูตรครับผม
อ๋อ ค่ะ
44กับบ่แน่ครับ
สามสำนักส้นบ่สามสำนักส้นเจ็ดบ่
แม่น
เจ็ดอีกแล้วบ่
ชน 7
พี่พรแล้วก็ปู่ขุน
อ๋อมีแค่พี่พรกับปู่ขุนที่ส้น7
เอาเจ็ดมา74 75
ครับผม
บ่เนี่ยแต่บนหรือล่างบัดนี้ของผู้ใหญ่ลึกลับอาจจะเป็นบนหรือล่างเนาะ
แม่น
ค่ะ
เลขอยู่ในนี้แหละครับผม
แม่นค่ะ
วนๆอยู่ในนี้ละ
เด่นชนเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้ต้นมะขามนกยูงไหม ต้นจากต้นกิ้งคูนเราก็มาเป็นต้นหางนกยูง
คิดพอเอาหมากอันเขียวๆมากินเนาะ
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
แม่น รสชาติก็ดีอยู่
สตอสองน่าจะ
แม่น
คล้ายๆมักสตอค่ะ
เป็นเม็ดเรียวๆคือกัน
กินก็คล้ายๆกัน แต่ว่าสตออาจแซ่บกว่า
แห้งกว่าแซ่บกว่ามัน
ปาดป่าแม่ค่ะท่านผู้ชมบ่อนบุยบุย
โอ้ทั้งผลก็โอเคอยู่เนี่ย
เนาะ
มันก็แม่นเป็นกกกับปาล์ม
งาม ย่ำคะแรงเขาเจ้าสิมาแล่นจ็อกกิ้งกันเนาะ
แม่น
ค่ะเป็นเส้นแล่น แต่มาแล่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเมีย มันสิจอย
รอบหนึ่งก็โอเคแล้วนี่
โอ้
<laughs> จอยเนี่ย
จอยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ว่าจังได VIP พี่ประกาย
ครับ สู้กันต่อนะครับเนาะ
<laughs>
สู้กันต่อครับผม
สู้กันค่ะท่านผู้ชม โอ้ หลุดทีละแต้มบัดนี้ บัดใดเนาะสิปัวสามตัว
แม่นอยู่
แต่ก็หลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หลายงวดแล้วค่ะ
จอบเอาครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เม็ดเดียวหนึ่งครับผม
กันของเพิ่นไว้หน่อยๆ เนาะค่ะ
ครับ ติดไว้นำ
ของพ่อเจริญศิลป์พี่น้อง ห้างวดติดแล้ว
ครับ
กลับแน่เด้อค่ะ กลับแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่น บางเทื่อเพิ่นปักหลัก แต่หลักหน่วย คันเป็นเพิ่น เพิ่นบ่กลับค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง
เพิ่นก็บ่ถืก
ห้างวด เพราะว่า ค่ะ เพิ่นกลับสามงวดนั้น
พี่น้องเพิ่นกลับเอาค่ะ ครับ เพิ่นเลยถืกค่ะ โอ้ พ่อเจริญศิลป์ห้างวดติดแล้วเด้อค่ะ ห้างวดติด เซียนหลักหน่วยบน บนและหวยไทยพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
หน่วยบนล่าง
เอา อีกรอบหนึ่งค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอ มื้อแลงเวลาออก 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ค่ะ อีกคลิปหนึ่งก็ของพี่ประกาย VIP รอก่อนเด้อค่ะ มื้อแลงพุ้นล่ะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ วันที่ 14 มิถุนายน 2 ทุ่มครึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ มื้อแลงค่ะ เพิ่นก็พอได้กันอยู่
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม อากาศพอดีพอดี แต่ว่าเฮาอยู่กกไม้มันก็เลยนั่นเนาะ
แม่น
ค่ะ ปะ บัดนี้
ขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วค่ะท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ